สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ นี่ฮะใครยังอยู่บ้างฮะหรือว่าใครหนีไปล่าแย้กันหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 23 กันยายนนะครับ ก็จะมี Community Day นะฮะอโกจิมูชินะฮะหรือว่าเจ้า Grubbin นะครับ แมลงงาแมลงแง่งง่องเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะCommunity Day นะครับวันเสาร์ที่ 23 นะฮะจะเริ่ม ตั้งแต่ บ่าย 2 โมง จนถึง 5 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับคือเอาฟังดีๆนะฮะบางคนอาจจะงง คือช่วงบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นเนี่ยนะครับ จะปล่อยอาโกจิมูชิหรือว่าเจ้า Grubbin เนี่ยนะครับ ออกมาเยอะเลย นะครับให้เราจับคือจะมีแค่โปเกมอนตัวนี้ตัวเดียวเลยก็ว่าได้นะครับอาจจะมีตัวอื่นปนแต่ว่า ตัวนี้ออกมาเยอะมากอันนี้คือ Community Day นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะฮะที่ปล่อย อโกจิมูชินะครับแล้วก็ปล่อย shiny ด้วย นะครับคือวันที่ 23 เนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นเนี่ยใครจับโปเกมอนเยอะนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ shiny มาครอบครองเยอะ นะครับผมได้ shiny มาครอบครองเยอะๆแล้วทำยังไงต่อนะฮะเดือดร้อนก็ต้องไปลบอีกนะครับ <laughs> เอาว่ากันไปนะครับผมก็ พรุ่งนี้นะครับปล่อยอโกจิมูชินะครับหรือว่า Grubbin ออกมาเยอะๆแล้วก็มี shiny นะใครได้ shiny เท่าไหร่ก็มาแบบบอกกันด้วยนะครับใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ได้ shiny เยอะๆใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ได้ shiny เยอะๆนะ เอางี้เลย นะครับใครไม่กดไลค์อดไปแล้วกันนี่นะฮะแล้วก็ทุก Community Day นะฮะเราจะมีการปล่อยท่าพิเศษ นะครับปล่อยท่าพิเศษนะครับ อย่างถ้าเราพัฒนาร่างนะฮะ เจ้าเป็นคุวากานอนนะครับหรือว่าวิกโวนเนี่ยนะครับ นะฮะคือพัฒนาร่างเจ้า ชาจาบักนะครับซึ่งเป็นร่างที่2ของ Grubbin นะครับแล้วพัฒนาร่างเป็นร่างที่3นะฮะคุวากามอนหรือว่าวิกาโวนะครับจะได้ท่าพิเศษคือโวเชนหรือว่าโวสวิตนี่ นะฮะเป็นท่าแรกนะฮะเป็นท่าโจมตีเร็วเป็นท่าแรกนั่นเองได้ท่าโวสวิตนะครับ ความแรงก็ อยู่ที่12นะฮะ ตียิมตีบอสก็14นะครับประมาณนั้นนะได้ท่าโวสวิตหรือว่าโวเชนนะครับ นี่นะฮะแล้วนอกจากนั้นนะก็จะมีตั๋วงานวิจัยพิเศษสำหรับ Community Day 19 บาท ราคานี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ19 บาทนะครับตัวอ่อนแมลงแข็งขันนะฮะก็ ตั๋ว19 บาทเนี่ยจะเป็นตั๋วสีชมพูนะฮะซื้อเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรนะฮะพอถึงเวลาบ่าย2 โมงปุ๊บ quest มันจะเด้งเข้ามาทำ quest ก็จะได้ของเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็โบนัสสำหรับกิจกรรม Community Day นะฮะจะเป็นปกติเลยก็คือจะได้ XP 3 เท่า นะฮะได้รับ ลูกอมหรือว่า candy เนี่ย2เท่านะครับได้ candy XL นะครับ2เท่า ก็เทรนเนอร์ที่มีเลเวล31 ขึ้นไปก็จะมีโอกาสได้รับ candy XL นะครับหรือว่าลูกอม XL นั่นเองนะครับเอาไว้ทำอะไร นะครับก็เอาไว้พัฒนาร่าง เอาไว้เพิ่มพลังไม่ใช่พัฒนาร่างเอาไว้เพิ่มพลังนะครับจากโปเกมอนที่อยู่เลเวล40 ไปเป็นเลเวลถึงเลเวล50 ได้นะครับต้องใช้ XL เท่านั้นนะครับ คือจาก 1 ไปถึง 40 เนี่ยจะใช้ลูกอมธรรมดา จาก 40 ถึง 50 ใช้ XL Candy นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ปล่อยรัวครับ ที่ใช้ในงานนี้นะฮะจะอยู่ได้ 3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเปิดตั้งแต่บ่าย 2 โมงก็ยาวไปถึง 5 โมงเย็น น้ำหอมก็เช่นกันนะฮะน้ำหอมก็เช่นกันยกเว้นน้ำหอมรายวันนะจ๊ะน้ำหอมนะฮะเปิดแล้วอยู่ได้ 3 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็น้ำหอมเนี่ย เปิดแล้วต้องเดินนะจ๊ะ อยู่เฉยๆมันไม่ค่อยออกนะจ๊ะออกน้อยนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูป snapshot นะครับโปเกมอนนะฮะถ่ายรูปโปเกมอนก็จะเจอเซอร์ไพรส์ก็คือจะเจอเจ้าGrubbin เนี่ยออกมาประมาณออกมาได้5ตัวนะครับถ่าย5ครั้งเจอ5ตัวนะครับ แล้วก็ จะแลกเปลี่ยนพิเศษได้1ครั้งสูงสุด นะฮะก็2ครั้งสำหรับวันนี้นะครับก็คือปกติถ้าแลกเปลี่ยนพิเศษก็เช่นอะไรตัวที่เราไม่เคยมี หรือโปเกมอนพวก โปเกมอน ในตำนานเงี้ยจะแลกได้แค่ครั้งเดียวใน1วันนะครับแต่วัน Community Day จะแลกได้ถึง2ครั้งนะครับ แล้วการแลกจะใช้ Stardust น้อยลง 50% ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีโบนัสหลังตีบอสนะครับก็คือไม่ใช่หลังตีบอสโอ้นี่ก็มั่วจริงเลยหลัง Community Day นะครับหลัง Community Day นะครับคือช่วง 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะฮะ 4 ทุ่ม นะจะมีบอส 4 ดาวปรากฏขึ้นนะครับบอส 4 ดาวก็คือจะเป็นร่างที่2นะฮะเดนจิมูชินะครับหรือว่าชาจาบักนั่นเองตัวนี้เก่งมากนะครับใช้ PVP ได้นะฮะ ก็ใช้บอทตีบอสแบบใต้ยิมเท่านั้นใช้บอทตีบอสระยะไกลไม่ได้นะครับ นะ แล้วพูดถึงการพัฒนาร่างนิดนึงนะครับการพัฒนาร่างนะฮะ ก็สามารถพัฒนาร่างได้ถึง4 ทุ่มเลย นะฮะเพื่อเอาท่านะ ได้ถึง4 ทุ่มนะครับ สำหรับการตีบอสนะฮะตีบอส4ดาวเสร็จนะครับรอบยิมนะฮะระยะ300 เมตรเนี่ยจะมี เจ้า Grubbin เกิดอีกนะครับอาจจะเกิดน้อยหน่อยไม่ได้เยอะหรอกนะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลามาให้เล่นนะครับก็รางวัลก็จะได้เป็นรวมแม่เหล็ก1ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยภาคสนามนะฮะก็คือพวกหมุนเสาแหละนะครับจะได้จับ แล้วก็ได้ดัดได้ Hyper Ball ได้โอ้เยอะแยะได้จับตัวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีงานโชว์ตัวที่เสาโปเกสต็อปด้วยนะครับเอาอโกจิมูชิไปโชว์กันนะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ใหม่นะฮะอันนี้ผมไม่สนใจเท่าไหร่ นะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราตอนนี้เรายังไม่มีเดี๋ยวบ้านเราเดี๋ยวจะมีนะฮะ ก็สรุปคร่าวๆก็คือ วันพรุ่งนี้บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นจะปล่อยอาโกจิมูชินะครับหรือว่า Grubbin มาเยอะเลยนะครับ แล้วก็พัฒนาร่างนะฮะ ไปจนถึงร่าง3นะฮะคูวากานอนจะได้ท่าพิเศษนะครับโวสวิตหรือว่าโวเชนนะครับ ประมาณนั้นพรุ่งนี้ก็จับแล้วก็หา shiny นะครับแล้วก็โบคุวากานอนนะครับเพื่อเอาท่านะครับเอาท่าพิเศษนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า โว คูวากานอนนะครับหรือว่าตัวชาจาบักอะไรพวกนี้นะครับ นะ ว่าชาจาบักหรือว่าเจ้าเดนจิมูชิเนี่ยนะฮะใช้ท่าอะไรดีนะครับใช้ท่าอะไรดีเดี๋ยวไปดูกัน เอามาดูเรื่องของท่ากันนะครับมาดูท่าตัวแรกกันก่อนนะฮะชาจาบักครับผม นะครับตัวนี้เป็นแมลงไฟฟ้านะครับคือวันพรุ่งนี้นะครับนอกจากจะพัฒนาร่างชาจาบักเป็นวิกาโบนนะครับได้ท่าพิเศษโวสวิตแล้วนะฮะพัฒนาร่างเจ้า ร่างแรกมาเป็นชาจาบักก็ได้โวสวิตเช่นกันนะครับท่านี้ดีมากนะครับ นะ ก็คือพัฒนาจาก Grubbin มาเป็นชาจาบักก็จะได้ท่าโวสวิต นะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน1ตัวนะครับหาตัวที่ OIPP League 1,500 นะครับลีก 1,500 นะฮะ ตัวนี้เป็นแมลงไฟฟ้านะครับจะแพ้ไฟและก็หิน นะครับจะทนต่อท่าไฟฟ้าทนท่าต่อสู้ทนท่าพืชและทนท่าเหล็ก นะครับท่าที่ผมแนะนำเอาไป PVP นะครับก็คือท่า Volt Switch นะครับเป็นท่าแรก ส่วนท่าชาร์จเลือกเป็น Discharge กับ Exciser นะครับสองท่านี้ นะครับ Discharge กับ Exciser นะครับก็ถ้าใครมีท่าเดียวนะฮะก็ปุ่ม New Attack นะฮะหรือว่าเพิ่มท่าใหม่มันจะอยู่ข้างล่าง นะฮะ ก็กดได้เลยนะฮะเพิ่มท่านะครับอ่ะ ชาจาบักนะครับใช้ท่า Volt Switch Discharge Exciser นะครับพรุ่งนี้พัฒนาร่าง Grubbin เป็นชาจาบักเก็บไว้1ตัวเอาท่า Volt Switch นะฮะไว้ลงลีก PVP 1,500 นะครับ วิกาโวนะครับวิกาโวเป็นร่างที่3นะฮะแมลงกวางเนี่ยนะครับ เป็นท่าเป็นร่างที่3พรุ่งนี้พัฒนาร่างก็จะได้ท่า Volt Switch เช่นกันนะครับ ก็ เป็นแมลงไฟฟ้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกันนะฮะแพ้ท่าไฟและแพ้ท่าหินนะครับ แล้วก็จะโดนท่าไฟฟ้าทนท่าต่อสู้ทนท่าพืชแล้วก็ทนท่าเหล็ก ท่าก็เหมือนกันเลยครับ Volt Switch Discharge Exciser ครับผม นะที่ผมแนะนำนะครับก็คือ Volt Switch นะครับ Volt Switch เนี่ย Volt Switch นะฮะ Discharge Exciser นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยช่วง2โมงถึง5โมงเย็นนะฮะให้จับตัวเยอะๆเลยเพื่อเอา candy เอา Stardust ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการเพิ่มท่าก็ต้องใช้ไอ้ candy เยอะนะครับ ก็หลังจาก5โมงค่อยมาพัฒนาร่างเพื่อเอาท่ากันนะครับอย่าลืมนะครับ ชาจาบักได้ท่า Volt Switch เพราะฉะนั้นเก็บไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็วิกาโวนก็ได้ท่า Volt Switch เพราะฉะนั้นทั้ง2ตัวเก็บไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ นะครับเอาไว้แค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะคอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้ให้กำลังใจกันได้ด่ากันได้นะให้อย่าแรงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ